บทสอนหรือพุทธศาสนสุภาษิตข้อไหนที่ช่วยข่มใจ
สถานการณ์ที่หนึ่งเมื่อลูกค้าทักมา confirm ว่า cancel
คุณแพรรี่จะมีสุภาษิตหรือมีคำสอนใดๆที่ข่มใจไหมครับ
ประโยคแรกก็คงอุทานว่าปิตามะโตละค่ะ
อ๋อเป็นคำแบบบูชาพระคุณพ่อ
เป็นคำบูชาเลยค่ะเป็นคำบาลีค่ะแปลเป็นไทยว่าพ่องตายค่ะ
แปลว่าพ่องตายค่ะ
ค่ะเอาไปใช้กันนะคะอุทานนะคะปิตามะโตค่ะ
เมื่อต้องเจอกับลูกค้าที่เป็นมนุษย์ป้าตัวบอส
ที่ไม่สนสี่สนแปดใดๆเลยเอาแต่ใจที่สุด
นะคะ
กูไม่ใช่ลูกมึงค่ะ นิพพานังปรมังสุขังค่ะนิพพานไปเลยดีกว่าค่ะเป็นสุขอย่างยิ่งขอลาบวชค่ะขอบวชชีพราหมณ์เจ็ดวันนะคะ ต้องใช้ธรรมะอย่างหนัก
เมื่อคุณลาพักร้อนแต่หัวหน้าบอกว่าสมัยนี้เขา work from anywhere กันแล้ว
อืม
โรงแรมน่าจะมี Wi-Fi ส่งงานได้นะจ๊ะ
ค่ะ
ดิฉันหยุดแล้วนะคะทำไมท่านยังไม่หยุด หยุดเถอะค่ะ วันหยุดก็เท่ากับวันหยุดนะคะ
อย่าเป็นวันหยุดภาษากระเทยนะคะ
วันหยุดเท่ากับทำงานไม่ได้ค่ะที่
เมื่อไม่แน่ใจว่าเพื่อนร่วมงานเป็นคนหรือเผือกชอบมาเผือกเรื่องของเรา
อ่า
ทำยังไงครับ
นัตถิพาเลสายตาค่ะไม่มีความเป็นเพื่อนในอีคนแบบนี้นะคะ ฉะนั้นหาเพื่อนใหม่นะคะถ้าอยากเป็นผลไม้ก็เชิญค่ะ
เมื่อคุณเจอหัวหน้าบอกว่าพี่ไม่รีบแต่เอาพรุ่งนี้
รับศีลเถอะมึงมุสาวาทาเวรมณีค่ะ ไม่รีบก็คือไม่รีบค่ะถ้าพรุ่งนี้แปลว่ารีบค่ะมึงมึงตกภาษาไทยแน่นอนค่ะ
ถ้าผิดศีลข้อสี่นี่ตกนรกยังไงครับ
อืมหนักเลยค่ะอาจจะเป็นเปรตอยู่ในบริษัท
อาจจะเป็นเปรตอยู่ในบริษัท